เมื่อผู้คนเดินทางมาที่เมืองอากรา ความคิดนั้นได้ถูกนำไปสู่เรื่องราวของความรัก ความรักนั่นเองที่สรรสร้างทัชมาฮาลขึ้นมา สถานที่ซึ่งงดงามที่สุดแห่งหนึ่งของโลก เมื่อจักรพรรดิชาวจาฮานได้สูญเสียพระมเหสีผู้เลอโฉมในยามให้พระประสูติการ มีคำร่ำลือกันว่าเส้นผมของพระองค์ได้เปลี่ยนเป็นสีเทาในเพียงชั่วข้ามคืน พระองค์ทรงระทมทุกข์และไร้สุข จวบจนเมื่อได้ทรงดำริที่จะสร้างสิ่งสิ่งหนึ่งขึ้น ท่านจะสร้างอนุสรณ์ให้กับพระมเหสีอันเป็นที่รักยิ่งของพระองค์ อนุสรณ์ที่โลกทั้งโลกไม่เคยได้พบเห็นมาก่อน และมันก็ได้ถูกสร้างขึ้น และก็เป็นเช่นนั้นจริงๆ มันเป็นสิ่งที่สวยงามและยิ่งใหญ่อย่างที่สุด พระองค์ประดับประดาสถานที่แห่งนี้ด้วยแสงไฟ แหล่งน้ำและสวนไม้ได้อย่างงดงามตระการตา ทุกๆยุคสมัย มวลมนุษย์นี่เองที่เป็นผู้นำความอบอุ่นและชีวิตมาสู่โลกแห่งนี้ ไม่มีมนุษย์ผู้ใดที่จะมีความเหมือนกันได้อย่างสมบูรณ์แบบ สิ่งนี้นี่เองที่ได้ทำให้มนุษย์พบกับความพึงพอใจ และประสบการณ์ต่างๆที่น่าค้นหามาสู่ชีวิต คุณไม่มีวันจะเหมือนกับคนข้างๆของคุณ ความคิดและความรู้สึกของคุณ เป็นสิ่งเฉพาะตัวและมีหนึ่งเดียว แต่ท่ามกลางความแตกต่างทั้งหมดของมนุษย์เรานั้น มีสิ่งสิ่งหนึ่งที่อยู่ลึกเข้าไปในจิตใจของมนุษย์ที่มีความเหมือนกัน นั่นคือความต้องการที่จะรักและได้รับความรัก ต้องการที่จะมีชีวิตที่สงบสันติสุข โดยปราศจากความวิตกกังวล ความกลัว และความเศร้าโศก ณ ที่เหนือประตูทางเข้าของทัชมาฮาล มีข้อความเขียนไว้ว่า ไม่อนุญาตให้มนุษย์ผู้ใดที่ไม่มีหัวใจอันบริสุทธิ์ เข้ามายังสวนสวรรค์แห่งนี้ มีความลับซ่อนอยู่ภายใต้ข้อความที่จารึกนี้หรืออย่างไร ที่จะนำเราให้เป็นอิสระไปจากความโศกเศร้า หรือว่าความระทมทุกข์ที่พระองค์ได้ประสบมานั้น ได้ทำให้พระองค์ค้นพบสัจจะที่จะสามารถนำเราไปพบกับความสงบสุขที่แท้จริงได้ ทัชมาฮาลคืออนุสรณ์ของความรักที่ได้ทำให้คนรุ่นหลังต้องทึ่งและตะลึง แต่แม้ว่าความรักของจักรพรรดิที่มีต่อพระมเหสีจะยิ่งใหญ่ปานใด จุดหมายปลายทางนั้นก็คือการแยกจากกัน ดังนั้นหากเรายังคงมองอนุสรณ์สถานแห่งนี้เป็นเพียงอนุสรณ์แห่งความรักและการสูญเสียแล้ว เราก็ยังคงเป็นเสมือนนักโทษที่ถูกจองจำด้วยกาลเวลา แต่แทนที่จะเป็นเช่นนั้น เราควรจะเข้าใจว่ามันคือพินัยกรรมของอดีตที่สร้างขึ้นมาอย่างลึกซึ้ง เพื่อจะสร้างชีวิตใหม่ให้กับคนรุ่นต่อๆมา ด้วยการตระหนักรู้ทางจิตวิญญาณที่เราสามารถจะเปิดประตูออกไปสู่สวรรค์ได้ ความรักของพระเจ้าคือสิ่งที่ไม่มีขีดจำกัดของกาลเวลาและระยะทาง เป็นสิ่งซึ่งความตายและการพลัดพรากไม่สามารถจะสัมผัสได้ พลังแห่งความรักนี้จะฟื้นฟูความบริสุทธิ์ของหัวใจ และสร้างให้เรามีชีวิตที่เข้มแข็งด้วยความจริง ในยุคนี้ คุณจะได้เห็นมนุษย์เดินทางผ่านกาลเวลา คุณจะได้ค้นพบว่าเราเดินทางจากความรุ่งโรจน์ไปสู่ความมืดมิดได้อย่างไร และเราจะได้พบกับหนทางที่จะนำเรากลับไปสู่จุดเริ่มต้นของพวกเราได้อย่างไร คุณจะได้เห็นสวนสวรรค์ของอีเดน ของอัลลาห์ ของชีวา ยามเมื่อมนุษย์ดำรงอยู่ด้วยหัวใจที่สะอาดบริสุทธิ์ ด้วยการตระหนักรู้ถึงความเป็นอมตะไม่มีวันตาย ธรรมชาติแห่งดวงวิญญาณ ความมีอิสระและปราศจากซึ่งความเห็นแก่ตัว เป็นความกลมกลืนที่เป็นหนึ่งเดียวกันทั้งโลก ยุคซึ่งไร้ความด่างพร้อย ที่อุดมสมบูรณ์และเพลิดเพลินใจ นี่ไม่ใช่เรื่องปรัมปรา แต่นี่คือการแสดงออกอย่างเป็นธรรมชาติของสิ่งสร้างจากพระเจ้า ด้วยกาลเวลาที่ผ่านไป เอกลักษณ์ที่สูงส่งนี้ก็ได้สูญสลาย คุณลักษณะของเราได้เปลี่ยนจากจิตวิญญาณไปสู่วัตถุนิยม จากการตระหนักรู้ที่เป็นพลังงานทางจิตวิญญาณอันสว่างไสวที่มีพลังและสร้างสรรค์สะท้อนให้เห็นถึงความรักของพระเจ้าได้จากความคิดและการกระทำของเรา ซึ่งทั้งหมดได้หันไปสู่การแสดงออกที่ผ่านร่างกายแทน ผ่านความต้องการทางกายภาพ และผ่านความสัมพันธ์ยึดมั่นทั้งปวง สิ่งนี้ได้ทำให้มนุษย์นั้นอ่อนแอลง การกระทำที่มุ่งแสวงหาเพื่อตนเอง แทนที่จะเป็นการให้ รอยตำหนิเหล่านี้ได้แทรกซึมทะลุผ่านสำนึกที่เปรียบประดุจดั่งเพชร จนกระทั่งในที่สุดผลึกที่ใสบริสุทธิ์ได้แตกสลาย และสวรรค์ก็หายไป ประวัติศาสตร์ของมนุษย์นั้นเป็นเพียงการค้นหาอย่างยาวนาน เพื่อที่จะปฏิสังขรณ์ซึ่งความจริง เราได้พัฒนากิ่งก้านสาขาของศาสนาและปรัชญาที่แตกต่าง พวกเรากราบไหว้บูชาและร้องขอ สวดภาวนาและทรมานตน ประกอบพิธีกรรมและแสวงบุญ เราค้นพบประดิษฐ์และสำรวจ เรามีความรู้ที่จะแยกแยะอะตอม เราขึ้นไปยืนบนดวงจันทร์ และคิดค้นที่จะสร้างชีวิตขึ้นมาด้วยความรู้ทางวิทยาศาสตร์ แต่ทั้งหลายเหล่านี้ กลับไม่สามารถนำความสงบสันติสุขมาสู่โลกได้เลย หรือแม้แต่จะทำให้เราได้พบกับความเบิกบานพึงพอใจที่เป็นนิรันดร์ได้ไม่มีผู้นำทางจิตวิญญาณคนไหนที่จะให้ได้แม้แต่เศษเสี้ยวของความทรงจำในสวรรค์ที่มนุษย์เคยมีมา ทุกวันนี้ ไม่ว่าเราจะเป็นใคร หรือว่าเราจะอยู่ณที่ไหน ความทุกข์และความเศร้าก็ล้วนเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตของพวกเรา แม้แต่ในยามที่พวกเราคิดว่ากำลังมีความสุข มันเหมือนกับเกล็ดน้ำตาลที่วางอยู่บนลิ้น ซึ่งละลายหายไป ก่อนที่เราจะได้ลิ้มรสความหวานศาสนาต่างๆและผู้เผยแพร่ทั้งหลายได้นำข่าวสารมากมายมาสู่พวกเรา ทั้งที่เป็นสารที่แตกต่างและขัดแย้ง และมักสอนพวกเราเรื่องการใช้ชีวิตร่วมกันว่า ให้ปฏิบัติต่อผู้อื่น เช่นเดียวกับที่เราต้องการให้ผู้อื่นปฏิบัติต่อเรา จงทำให้ความรักเป็นทุกสิ่งที่แสดงออกในชีวิต คำสอนต่างๆเหล่านี้ พวกเราต่างรู้ดีด้วยกันทุกคน แต่ไม่ว่าในทุกๆประเทศ ในทุกๆมุมโลก ประชาชนต่างก็เพียรพยายามที่จะสร้างสิ่งดีๆให้บังเกิดขึ้น แต่ความเป็นจริงก็คือ ไม่มีเสถียรภาพใดๆเกิดขึ้นบนโลกใบนี้ ความรุนแรง ความยากจน และความเดียวดาย กลับปรากฏชัดเป็นดังเงาทะมึนแห่งความสิ้นหวังปกคลุมไปทั่ว แต่เวลานี้เปรียบได้กับแสงทองแห่งยามรุ่งอรุณที่แน่นอนเหมือนกับกลางวันที่จะต้องตามหลังจากจบสิ้นกลางคืน เมล็ดพันธุ์ที่บริสุทธิ์ที่สามารถเข้าถึงจิตวิญญาณและพลังอำนาจได้เริ่มปรากฏขึ้นอีกครั้ง เราได้กลับมาเป็นเช่นเดิมได้โดยแหล่งแห่งพลังทางจิต ผู้ซึ่งเป็นเช่นพ่อและแม่ที่สูงสุดของพวกเรา ไม่มีสิ่งใดที่เป็นไปไม่ได้ เมื่อเราจดจำระลึกถึงความสัมพันธ์อันสูงส่ง เราจะได้เรียนรู้ว่าแม้เราจะสิ้นหวังหมดกำลังกับเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นบนโลกเรานี้แต่วันนี้เป็นของเราและเราจะใช้มันเพื่อสร้างสรรค์อนาคตในวันพรุ่งนี้ของเราได้อย่างไร โปรดจงได้ปล่อยวางต่อความกังวลทางโลกลงสักพัก ปล่อยวางจากผู้คนทั้งหลายจากเรื่องราวในอดีตที่ผิดหวังและเจ็บปวดทั้งปวง ตลอดจนความวิตกกังวล และความกลัวต่ออนาคต ปล่อยให้ฉากเหล่านั้น ค่อยๆจางหายไปจากจิตใจของคุณ ขอให้หัวใจของคุณเต็มเปี่ยมไปด้วยความรักและความสงบของพระเจ้าและคุณจะได้พบกับความสุขที่เปี่ยมล้นอีกครั้งเพราะว่าความรักและความสงบนี้ เป็นธรรมชาติดั้งเดิมที่แท้จริงของเรา มันคือสภาวะที่สูงสุดของคุณ มันเป็นสัจจะสูงสุดของมนุษยชาติ และเป็นจุดหมายปลายทางด้วยเช่นกัน ท่านลองจินตนาการถึงทะเลสาบยามหน้าหนาวของประเทศที่มีหิมะ อุณหภูมิที่ลดต่ำลง เกล็ดน้ำแข็งที่เริ่มก่อตัวขึ้น และเริ่มปกคลุมไปทั่ว จากหนึ่ง เพิ่มขึ้นอีกหนึ่ง และเพิ่มขึ้นอีกหนึ่ง เกล็ดน้ำแข็งที่มีมากขึ้นมากขึ้น แต่มันยังคงแบ่งแยกจากกัน เหมือนกับว่าเกล็ดน้ำแข็งนั้นกำลังเฝ้ารอกันอยู่ และในที่สุด เพียงเกล็ดน้ำแข็งเดียวที่เกิดขึ้นมาก็ทำให้ผลึกน้ำแข็งนับล้านกลายมามีชีวิต ทะเลสาบได้เปลี่ยนไป และมันก็ถูกปกคลุมไปด้วยผืนน้ำแข็งผืนใหญ่ ในเวลานี้มันก็เป็นเช่นเดียวกับโลกของเรา ที่ดวงวิญญาณดวงหนึ่ง ได้เริ่มพบกับความสงบนิ่ง ความรัก และความอิ่มเอิบใจ และดวงวิญญาณดวงแล้วดวงเล่า มากขึ้นและมากขึ้น ที่ผู้คนได้พบกับความรัก แต่พวกเขายังเป็นเช่นดังกับเกาะแก่งที่แยกจากกัน เราต่างก็รอคอยกันอยู่เช่นเดียวกัน และเมื่อใดที่อีกเพียงดวงวิญญาณเดียวได้พบกับความรักของพระเจ้า เมื่อนั้น ดวงวิญญาณนับล้านล้านดวงก็จะถูกดึงมาสู่ความรัก มันจะเป็นปฏิกิริยาลูกโซ่อย่างฉับพลัน เหมือนดังกับอำนาจพิเศษ โลกจะเต็มไปด้วยความรัก และทันใดนั้น โลกทั้งโลกก็จะเปลี่ยน มหัศจรรย์จะบังเกิดขึ้น แต่ทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับพวกเราที่จะเป็นผู้สร้างสรรค์มันขึ้นมา เราไม่สามารถจะรอซึ่งกันและกันได้ เราแต่ละคนควรพยายามที่จะเป็นผู้ที่เริ่มต้น ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นในครอบครัวของเรา ไม่ว่าผู้คนรอบๆตัวเราจะทำอะไรกัน ไม่ว่าอะไรกำลังเกิดขึ้นในโลก พระเจ้าได้ให้พลังอำนาจในการเลือก ความรัก และสงบสุขกับพวกเรา อย่างไรก็ตามการเดินทางจะต้องเกิดขึ้น รถม้าแห่งกาลเวลาไม่เคยหยุดนิ่งอยู่กับที่ เราจะต้องท่องเที่ยวไปโดยไม่มีทางเลือก แต่กับพระเจ้าแล้ว เราสามารถเดินทางได้อย่างสันติสุข ด้วยจิตสำนึก นั่นคือทุกๆสิ่ง นี่คือราชาโยคะโบราณแห่งภารัต สิ่งนี้คือความรู้ที่จะทำให้คุณได้กลายเป็นนายของตัวเอง ความรู้ที่ทรงพลังที่จะทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงตนเองได้ ในช่วงเวลาที่สำคัญที่สุดของมวลมนุษยชาติ เหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นณขณะนี้ ก็คือรูปร่างแห่งอนาคตของพวกเราทั้งหมด นี่คือหน้าต่างที่แสงแห่งพระเจ้าได้สาดส่องผ่านลงมา ด้วยแสงและเสียง บทกวีและศิลปะ ความรู้และความรักอันสูงสุดของพระองค์ที่มอบให้กับเรา ดังเช่นกับทัชมาฮาลที่ได้ถูกสร้างขึ้นมาจากความรัก มันไม่ใช่เป็นเพียงอนุสรณ์แห่งอดีตกาล แต่มันเป็นเสียงร้องเรียกที่จะนำเราไปสู่อนาคต ร้องเรียกให้พวกเราแต่ละคนได้ฟื้นฟูตนเองให้มีความบริสุทธิ์ในหัวใจ เพื่อทำให้สวรรค์ได้ถูกสร้างขึ้นมาอีกครั้ง